มีแต่บักม่วงครับ <laughs> ข้างบ้าน สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนเนาะ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้องคือเก่า สิมาปาดบักม่วงหน่วยนี้เบิ่งครับพี่น้อง กำลังสิไปเอาตองเนาะ ม่วงหน่วยนี้มันสุกแล้ว ย้านมันเน่าทางในอยู่พี่น้อง มันเป็นแนวนั้น อันนี้ก็สิสุกแล้วคือกัน สองหน่วยนั่นก็คือกันพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาหน่วยนี้ก่อน ได้แล้วพี่น้อง สงสัยมันเน่าข้างในครับ มันเป็นหยวกๆอยู่นี่ แต่ว่าทางหัวแก่นอยู่ครับ เดี๋ยวไปเอาใบตองก่อนพี่น้อง ไปเอาใบตองมาหมกหน่อไม้ก่อน ขอตองยายทัดก่อน ไปหมกหน่อไม้พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวสิมาปาดเบิ่งครับ เนื้อบักม่วง อาร์ ทู อี ทู เนาะ มันส่วนมากมันสิเน่าข้างในพี่น้อง เพราะว่าหนอนไปขี้ใส่ตอนมันยังน้อยเนาะ นั่นอีหลี มันเหมาะสมเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดบักม่วงแผ่นน่ะ เพราะว่าซี้นมันหลายเนาะ เราก็สิกินแต่หม้องแข็งแข็งมันน่ะพี่น้อง อืม มันสิเป็นเนื้อแนวนี้ครับ เดี๋ยวเราชิมเบิ่ง ผมก็ยังบ่ทันได้แบบกินสุกเป็นกิจจลักษณะจักเทื่อ กินแต่หม้องแก่นแก่นมันครับ นี่มันสิเป็นจุดดำดำแนวนี้ครับ เนื้อมันนี่หลายแรงครับ บ่ต้องติหรอก หือ คือหวานแท้ เนื้อมันแบบแก่นแรงครับ แบบแต่ว่าสุกฉ่ำอยู่ อืม อืม เอาชิมอะพี่น้อง บักแมงวันสิมาเด้อบาด ปะ ไปเฮ็ดแนวกินกันครับ ไปเฮ็ด มาเก็บบักพริก <coughs> กับยอดผักอีตู่ก่อนพี่น้อง เก็บบักพริกหลอ ต้นเก่านี่ล่ะ ยามเก็บจั่งใดก็บ่เบิดจักเทื่อเนาะ เผ็ดอยู่เดะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่เผ็ด แต่ว่ากัดแซ่บ กัดกินกับไส้กรอก ไส้กรอกอีสานเนาะ อื้อ เก็บมือเดียว ดกดก อื้อ หล่นเบิดแล้วล่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ พู้น เก็บผักอีตู่ก่อน บ่อึดดอก พู้นน่ะ มาพี่น้อง เราเตรียมเครื่องครบแล้วนะครับ บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้เราก็ซื้อมาแต่ตลาดนำ เฮ็ดเอาเองนำนะครับ มันบ่หลายผมก็เลยซื้อมาเองนะ บักพริกหลอนะครับ ผักก็มีผักหอมบั่วกับ ไอ้ใบผักอีตู่ครับ แล้วก็หมูสามชั้นเนาะ แล้วก็เครื่องที่เราตำไปก็จะมีหัวไชไคร้ บักพริก เกลือ อ่า หอมแดงนะครับ แล้วก็ตำข้าวเบือนะครับ ข้าวเหนียวไปแช่น้ำไปจักสองชั่วโมงนะครับ มาตำใส่นำกันเนาะ แล้วก็น้ำยานางครับ วันนี้ในขวดนี่บ่แม่นขวดเหล้าเด้อพี่น้อง ขวดปลาแดกต้มนะครับ ปลาแดกต้มเข้มข้นนะครับ เครื่องปรุงเราก็บ่มีหยัง มีน้ำปลา มีผงชูรส ปลาแดก แล้วก็รสดีเนาะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมา สิมาคนกันเลยเนาะ แล้วจั่งสิจีกตองครับ มาพี่น้องมาปรุงกันเลย มุมมันก็สิ อันนี้แหน่จักหน่อยนะครับ มันหามุมยากเนาะ มันถ่ายย้อนแสง เอาน้ำยานางใส่ก่อนครับ ผมปั่นเอาเนาะ น้ำยานางก็ได้ ใส่ให้มันพอน้ำอุจุนะพี่น้อง น้ำยานางข้นๆเลยแหละ ผมใส่น้ำบ่หลาย มันเห็นบ่ล่ะพี่น้อง บ่เห็นก็อดสาเบิ่งเอาเด้อครับ เอาน้ำยานางใส่ครับ ก็สิเอาเครื่องใส่เนาะ เครื่องที่เราตำใส่ครก ก็สิได้ประมาณนี้นะ น้ำพออุจุนะครับ เพราะมันบ่แห้ง ลางคนก็สิใส่กะทินำเนาะ คร้านไปซื้อกะทิก็เลยบ่ใส่ครับ หมกแบบบ้านบ้านนี่ล่ะ เครื่องที่เราตำเนาะ สิไคร้ หัวสิไคร้ หัวผักบั่ว บักพริกแห้ง ข้าวเบือครับ ผมมักใส่ข้าวเบือเนาะ มันสิแบบว่า ไอ้ ข้นข้นดีนะครับ ใส่หมูครับ หมูสามชั้นเนาะ ซื้อมาร้อยหนึ่ง โลละร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย หมูสามชั้น หมูแพงเนาะครับช่วงนี้ วัวถูก เพราะว่ามันมีโรคอยู่เนาะ ป๊าด ว่าสิแบบว่า จักสี่ห้าหมก อาบน้ำให้กันเดะเดี๋ยวนี้พี่น้อง อาบน้ำก็ยาก สิขึ้นก็ยาก บ่อยากขึ้น อืมครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิ เอาผักใส่เนาะ ผักก็มีผักอีตู่แล้วก็หอมบั่วเนาะ ว่าสิเฮ็ดสี่ห้าหมกมันเป็นหยังคือหลายแท้ จริงๆถ้าผมขี้คร้านผมเฮ็ดหมกหม้อโลดก็แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมอยากเฮ็ดแบบห่อใบตองให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว มือล้างแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมสิ อ่า ขยำก่อนครับ ผม ผมล้างมือว่างหั้นนี่ เราเฮ็ดกินเรือนเรานี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดให้ไผ เดี๋ยวสิปรุงเครื่องเนาะ เครื่องก็บ่มีหยังครับ มีรสดี ผงชูรส กะ กะเอาครับ ผมบ่มีสูตรดอก ถ้าถามหาสูตรนะครับ ผมใช้การกะเอาเบิด ผงชูรสจักสองช้อน สองช้อนชาครับ แล้วก็ปลาแดกเข้มข้น มีแต่ตอนมันน่ะครับพี่น้อง มีแต่ตอนแล้วเอาไปต้มมันละเข้มข้น จั่งชิมเอาเนาะครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเพิ่มความหอมครับ ต้องฟ้าวขยำครับพี่น้อง เพราะว่ามันสิแสบมือ เพราะว่ามีบักพริกบักผาง เครื่องแกงอะครับพี่น้อง ถ้าอันนี้ก็แนะนำให้ใส่ถุงมือก็ได้ แต่ว่ามันบ่เป็นตาเฮ็ดอีหลีพี่น้อง ผมเคยเฮ็ดเนาะ คั้นให้ผักมันสลบเนาะ ให้ผักมันยุบน่ะครับ ยามมันห่อมันจั่งสิห่อง่าย บักพริกเราจั่งสิหยิบใส่ยามห่อเนาะพี่น้อง เราบ่ได้เอาลงเนาะ ก็หมักไว้พอดีแล้ว เราตัดตองแล้วเนาะ ตองผมยังบ่ทันได้ตัดอยู่ครับ ไปตัดใบมันแล้วตากแดดเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแจะซิมก่อนเนาะ ยังบ่นัวปานใด อืม เนี่ยพี่น้อง เตรียมห่อได้เนาะ มาพี่น้องมาห่อกัน จีกตองเสร็จตองเรียบร้อยนะครับ หน่อไม้ที่เราคนไว้กับหมูกับเครื่องเนาะ หมูคือหลายแท้ล่ะ ต้องเฉลี่ยเนาะ ต้องเฉลี่ยหน่อไม้เฉลี่ยหมู หมกใหญ่ใหญ่โลด อืม จริงๆหมกหม้อแล้วก็แล้วเดะพี่น้อง แต่ว่าผมหั้นมักยาก อยาก อยากห่อให้เบิ่งเนาะ นี่ อาจสิบ่งามนะครับ แต่ว่าก็อยากห่อให้เบิ่ง ก็เอาไม้กลัดนะครับ ห่ออยู่ตลาดเขาสิบ่ใส่หมูให้หลายอะนะ มันก็แบบว่าเขาก็สิใส่แต่หน่อไม้อะเนาะ แบบ อ่า หมูตอนหนึ่งสองตอนจั่งซี้ หมกละซาวบาท มันก็บ่จุใจนะครับ บ่อิ่มเนาะ นี่ครับ สิห่อไปเรื่อยเรื่อย ย้านมันได้หลายกว่าสิบหมกอยู่พี่น้อง ทรงสิหลาย เฮ็ดหมกใหญ่ใหญ่โลด ก็สิเฮ็ดหมกบ่งามคือเขาอยู่ตลาดเนาะ ผมก็บ่ถนัดปานใดครับงานใบตอง เป็นคนบ่ละเอียดเนาะ ยอมรับอีหลีครับ คนที่เฮ็ดงานใบตองงามงาม นี่ก็พอได้อยู่พี่น้อง ผมว่า เนาะ ห่อสุดท้าย ท้ายสุด หยุมบักพริกลงโลด ได้จักหมกล่ะพี่น้อง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหมกพอดีครับ เดี๋ยวเราสิไปนึ่งดังไฟก่อนครับพี่น้อง นี่หมกบ่งามดอกพี่น้อง แต่ว่าก็โอเคอยู่ พอได้อยู่ครับ นี่ โอ้ คือแตกดีแท้น้อ สินึ่งไว้นะครับ นึ่งเตาถ่านไว้นี่ สิบหมก พอดีเนาะ พอดีหนึ่งกินแลงเลยครับ นี่ ตอนนี้ก็ฮอกก็สิเที่ยงครับ อุ๊ย ร้อนอยู่ใด อย่าแกะให้เบิ่งอยู่ในซึ้งเนาะ ว้าว อืม พี่น้องน่ากินบ่ ควันห่วยห่วยเลย นี่ อุ้ย พี่น้อง เป็นตาแซ่บนะ หมกใส่ข้าวเบือนะ เหนียวตุ้ยตุ้ย มา มาซิมกันครับ โอ๊ย กลืนน้ำลาย อุ๊ย มาพี่น้อง มาซิมกันเนาะ ข้าวเหนียว ซั่วสิได้กิน บ่ายสามแล้ว บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ อันนี้หนังเด้อพี่น้อง หนังเค็ม ต้องทุบให้มันแบบนุ่มๆพู้นล่ะเนาะพี่น้อง เบิ่งแมงวันมา มันค่อยจะ นี่ มันค่อยจะกินง่ายอะครับ อืม ที่กินยามหนาวเนี่ย ยามมื้อเช้ากับข้าวเหนียวร้อนร้อนฟินแรงครับ อืม เดี๋ยวสิมาซิมนี่ให้เบิ่งครับ หมกหน่อไม้เราเนาะ เหนียวเหนียว บักพริก อืม นัวพอดีเลยพี่น้อง หมกแบบบ้านบ้านเนาะ บ่ใส่กะทิ บักพริก อืม เออบักพริกเอามาใส่นี่คือว่าเผ็ดเหรอ สามห้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปสี่เงาพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปซ้ำนี่ก่อนเนาะ มื้อนี้จะมาเฮ็ด <coughs> หมกหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะ มากินให้เบิ่งพร้อม ขอโทษขออภัยคนที่เบิ่งดึกๆเด้อพี่น้อง เอาคำนี้ไงส่งท้าย แล้วพ้อกันคลิปหน้าครับ